สำหรับท่าต่อไปนะครับ จะเป็นการออกกำลังกาย เพื่อผ่อนคลายอาการ ตึง ของเส้นเอ็นเข่าขาและก็สะโพกนะครับผมเราปรับระบบสมดุลให้กับ ระบบไหลเวียนของเลือด เวลาเราลุกเรานั่งเราจะไม่มีอาการวูบหน้ามืดหรือ วิงเวียนศีรษะนะครับผมแล้วก็จะทำให้ระบบไขข้อข้อเข่าข้อขาของเราทำงานได้เต็มประสิทธิภาพน้ำมันไขข้อก็เหมือนว่าได้รับการยืดหยุ่นนะครับด้วยท่าการลุกนั่ง ผมจะทำ ประจำ เป็นประจำทุกๆวันไม่ได้ขาดนะครับ เพราะว่าท่านี้ ผมทำแล้วมีประโยชน์ต่อสุขภาพทำให้ร่างกายของเรา เวลาลุกเวลานั่งเราจะไม่ปวดเข่าปวดขานะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ไม่วิงเวียนศีรษะไม่หน้ามืดไม่วูบนะครับท่านี้จึงเป็นท่าที่สำคัญอีกท่าหนึ่ง ที่ผมจะต้องออกกำลังกายบริหารเป็นประจำทุกวัน นะครับผมด้วยการลุกนั่งอย่างน้อย 50 ครั้ง ต่อวันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50เดี๋ยวถ้าต่อไปเราจะมา ออกกำลังกายด้วยการแตะก้มแตะเท้าซ้ายขวานะครับ50 ครั้งครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 8 9 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 4 5 6 7 8 9 10 ท่าต่อไปนะครับ เราจะมา ขยับ ร่างกายในทุกๆส่วนด้วยท่ากระโดดตบนะครับ50 ครั้งครับ 1 2 3 4 5 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 7 8 9 20 21 2 3 4 5 6 7 8 9 30 31 32 3 4 35 6 7 8 9 40 41 42 43 45 6 7 8 19 50หายใจเข้าลึกๆครับ เป็นการบริหารปอดนะครับผม ทำให้ปอดของเรานั้น ได้รับการบริหารผ่อนคลาย ยืดอายุการทำงานให้กับปอดนะครับส่วนสำคัญ ของร่างกายอีกส่วนหนึ่งนะครับผมด้วยการหายใจเข้าลึกๆแล้วก็กั้นไว้แล้วค่อยปล่อยออกมาทางปากนะครับ เป็นการบริหารส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งครับผม สำหรับท่าสุดท้ายนะครับ จะเป็นการออกกำลังกายด้วยท่าซิกแพค ท่าซิทอัพนะครับเดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์สักครู่นะครับ